กรรมและผลของกรรม หลายคนอาจสงสัยว่า กรรมกับวิบากต่างกันยังไง กรรมคือการกระทำของเราจะดีหรือไม่ดีก็ตาม วิบากคือผลที่เกิดขึ้นจากกรรมนั้น เช่น การเกิดมา การเห็น การได้ยิน การลิ้มรส สิ่งเหล่านี้เป็นผลที่งอกงามจากกรรม แต่จริงๆ แล้วผลของกรรมกว้างกว่าวิบาก เพราะนอกจากจิตใจแล้วยังรวมถึงร่างกายของเราด้วย เช่น ตา หู จมูก ลิ้น กาย ทั้งหมดก็เกิดขึ้นเพราะกรรมเหมือนกัน สิ่งสำคัญคือ กฎของกรรมเปลี่ยนไม่ได้ ไม่มีใครบังคับหรือจัดสรรให้เราเลย ถ้าทำเหตุที่ดี ผลย่อมดี ถ้าทำเหตุที่ไม่ดี ผลย่อมไม่ดี ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรม เราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทุกวันนี้ ไม่ใช่ใครทำให้ แต่เป็นผลของกรรมที่เราเคยทำไว้ทั้งนั้น และเมื่อรู้เช่นนี้ เราก็จะระวังไม่สร้างอกุศลกรรมเพิ่ม เพราะอกุศลไม่มีวันเป็นที่พึ่งได้เลย ตรงกันข้าม เราควรสะสมแต่กุศลกรรม โดยเฉพาะปัญญาที่ทำให้เห็นความจริงของชีวิต ชีวิตไม่แน่นอน แต่ความตายแน่นอนเสมอ สิ่งเดียวที่ติดตัวเราไปได้ก็คือ กรรมที่เราทำไว้นั่นเอง